สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาในเรื่องดอกดาวเรืองนะคะ วันนี้แม่ติ๊กจะพามากบดอกดาวเรืองนะคะ กบดอกดาวเรืองให้ออกรุ่นนี้จะให้ออกพรรษานะคะ 60 วัน 70 วัน โดยประมาณนะคะ ก็จะออกเยอะๆมากเลยเราจะให้ออกช่วงออกพรรษานะคะ เราจะได้มีดอกไม้ขายเยอะๆนะคะ วันนี้แม่ติ๊กก็เลยจะพามาดูวิธีการกบดอกดาวเรืองนะคะ ถ้าเราไม่กบ รากจะไม่งอกใหม่นะคะ มันจะไม่แข็งแรงแล้วมันก็จะไม่ รากจะเดินไม่สะดวกค่ะ ถ้าเราพรวนดินให้รากก็จะเดินแบบสะดวก แล้วก็หากินได้เก่งขึ้น ต้นก็จะสมบูรณ์ขึ้นนะคะ เพราะปุ๋ยที่เราใส่คือสูตร 15 นะคะ แล้วเราก็ใส่ปูนขาวฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ ถ้าเป็นฤดูแล้งจะออกดอกเร็วมากเลยค่ะ แต่ต้นเขาจะเล็กมากเลยนะคะ ฤดูแล้งออกดอกเร็วต้นเล็ก แล้วก็หมดดอกเร็ว หน้าฝนออกดอกช้าใช้เวลายาวนานกว่าปกตินะคะ แต่ปัญหาหน้าแล้งก็คือหมดดอกเร็ว ปัญหาของหน้าฝนก็คือ ดอกอิ่มน้ำ ดอกช้ำน้ำนะคะ ฝนตกเยอะ ดอกผลผลิตก็ยิ่งทำยากขึ้นนะคะ ถ้าคนที่ปลูกดอกดาวเรืองเราจะรู้ค่ะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงจะแก้ไขยังไงนะคะ ต้องอยู่กับฟ้ากับฝนนะคะ ถ้าฝนตกเยอะๆ เราก็มีความลำบากในการเก็บผลผลิต เพราะว่าดอกมันจะเน่านะคะ มันก็เลยลำบาก แต่มีฤดูหนาวฤดูเดียวนะคะ ที่ทำง่ายมากค่ะ เป็นฤดูหนาวนะคะ จะง่ายง่ายทุกอย่างค่ะ ดอกก็สวย ต้นก็สวยค่ะ จะเป็นหน้าหนาวที่ทำง่ายที่สุดนะคะ วันนี้แม่ติ๊กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ